สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้งานเครื่อง syringe pump นะครับ ยี่ห้อ Terumo รุ่น ที อี เอส เอส เจ็ดสามศูนย์ นะครับผม ขั้นแรกมันจะมี สอง ส่วนนะครับ ก็คือใช้งานจากแบตเตอรี่ แล้วก็ใช้งานจาก ปลั๊กไฟนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ก็มีไว้เฉยๆสำหรับ ผู้ป่วยเข้าไปลุกนะครับ พอลุกเข้าไปห้องน้ำอะไรเงี้ย พอเลิกใช้ก็เสียบไว้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ เปิดเครื่องนะครับ ให้เปิดตรงนี้กดค้างไว้นะครับ จนเครื่องหมาย Terumo เขาก็จะ self test ตัวเองนะครับ พอ self test ตัวเองเนี่ย เราก็จะใช้งาน อ่า ต่อไปใช้งานนะครับ ใช้งานเครื่องเราก็จะมี อ่า syringe นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ Nipro นะครับ ยี่ห้อ Nipro การใช้งานนะครับ ให้เราดึงตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็หมุนไปนะครับ แล้วก็สมมุติว่าเราดูดยามาได้สัก สามสิบ นะครับ สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด อะไรประมาณนี้ เราก็ดึงอันนี้ออกไป ข้างหลัง แล้วก็เราจะเห็นตรงเนี้ย เราต้องเอาคีบตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ เข้าเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะ ล็อกเข้ากับ อ่า จะเป็นอย่างนี้ พอเสร็จแล้วเราก็หมุน หมุนตัวเนี้ยเข้าไปปุ๊บ เรียบร้อย พอหมุนเสร็จตัวเนี้ยเขาจะถามนะครับว่า syringe ที่คุณใช้อ่ะเป็นยี่ห้อของอะไร อ่า เราใช้ของ Nipro เราจะหมุนด้านข้างนะครับ หมุนด้านข้างเข้ามาที่ Nipro แล้วกดถูกต้อง นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราจะสังเกตตรงนี้ ตรง ตรงนี้จะเป็นหน่วยมิลลิ มิลลิลิตรต่อชั่วโมงนะครับ นั่นหมายความว่าความเร็วเราจะให้เท่าไหร่นะครับ อ่า สมมุติเราให้สัก อ่า ยี่สิบ นะครับ อันเนี้ยเขาเลื่อนทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเราอยากให้เยอะให้เรากดปุ่มแดงค้างนะครับ แล้วเราก็เลื่อนนะครับ นี่เขาก็จะเป็นเรื่อง อ่า ยี่สิบ นะครับผม พอ ยี่สิบ เสร็จปุ๊บ ต่อไปให้เรากดที่เป็นสี่เหลี่ยมสามตัวนี้เพื่อเลื่อนหน้าจอถัดไปนะครับ นี่พอเลื่อนหน้าจอถัดไปเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เมื่อกี้มิลลิลิตรก็คือ rate นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น volume อ่ะ เราต้องการ volume เท่าไหร่นะครับ volume volume เท่าไหร่ให้เรากดเลือกนะครับ สมมติเมื่อกี้เราที่ สามสิบ นะครับ สิบ โอเค สามสิบ เสร็จปุ๊บ นะครับ เราได้ทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ ให้เรากด purge purge สาย อันนี้รู้กันอยู่แล้ว เรากด purge สายจนกว่าที่เราต้องการนะครับ อ่า พอเราต้องการเสร็จปุ๊บ ตอนเนี้ย เราพร้อมละ พอพอให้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 ได้ ยี่สิบ นะครับ อ่า อันนี้เราต้องการให้ สามสิบ นะครับ มาอยู่ที่สายทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ แล้วเราก็กดเริ่มได้เลยครับผม อ่า นี่การใช้งานเสร็จสิ้นนะครับ มีคำถามสงสัยพอละอ่ะถ้าเราจะกดหยุดนะครับ ให้เรากดตัวนี้ เขาก็จะหยุดนะครับ แค่นี้ ส่วนปิดเครื่องก็กดปุ่มนี้ค้างนะครับ ตัวนี้ครบสาม เรียบร้อย ขอบคุณครับ